สวัสดีครับในสงครามยูเครนสิ่งที่เรารู้คือรัสเซียไม่สามารถครองน่านฟ้าได้หมายความว่าไม่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสำหรับอากาศยานทุกชนิดของรัสเซียหรือว่ายังมีความเสี่ยงสูงอยู่และเรื่องนี้ส่งผลหลายอย่างกับรัสเซียทั้งยุทธวิธีการรบและความสามารถของกองทัพอันดับสองของโลกเพราะถ้ารัสเซียครองอากาศได้นะครับก็จะได้เปรียบยูเครนได้มากกว่านี้เพราะที่ตั้งปืนใหญ่ของยูเครนฐานทหารของยูเครนก็จะถูกจัดการได้อย่างง่ายดายจากฟากฟ้าโดยที่ยูเครนเนี่ยไม่สามารถตอบโต้ได้อะไรที่ทำให้รัสเซียครองน่านฟ้านี้ไม่ได้หนึ่งเครื่องบินของยูเครนยังเหลืออันนี้แต่มันก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับสองระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอันนี้มันก็เหลือน้อยแล้วเช่นกันสามขีปนาวุธประทับบ่าอันนี้มันก็มีพิสัยจำกัดมันไม่น่าจะเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงพอที่จะทำให้รัสเซียเนี่ยซึ่งก็เป็นมหาอำนาจแล้วก็เป็นผู้ผลิตเครื่องบินรบอุจจาระขึ้นสมองไม่กล้าบินขนาดนั้นมันทำให้สมมติฐานที่ว่าอุปกรณ์ของรัสเซียทั้งเรดาร์ระบบนำทางอาวุธไม่ทันสมัยมากนักอันนี้มันมีน้ำหนักมากขึ้นถ้าเป็นกรุงเคียฟอันนี้พอเข้าใจได้นะครับว่าเป็นเมืองหลวงระบบป้องกันที่หนาแน่นแต่ถ้าเป็นตะวันออกแถวคาคีฟลูฮันสโดเนสยูเครนไม่น่าจะมีระบบป้องกันเยอะขนาดนั้นส่วนมากก็จะเป็นขีปนาวุธประทับบ่าและเมืองคาคีฟนี่แหละครับเครื่องบินของรัสเซียถูกสอยร่วงนี่เป็นประจำทั้งเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินเจ็ต su สามสิบสี่ su สามสิบห้า ยูเครนใช้อะไรสอยอันนี้ไม่ได้แจ้งลำพังแค่ขีปนาวุธประทับบ่าไม่น่าจะทำให้รัสเซียผวาได้ขนาดนั้น แต่ว่ายุทธวิธีมันก็คือยุทธวิธีการที่รัสเซียจะใช้กำลังภาคพื้นรถถังรถหุ้มเกราะบุกอย่างเดียวมันยากต้องได้รับการสนับสนุนทางอากาศแบบใกล้ชิดหรือว่า Close Air Support และรัสเซียก็พยายามทำแบบนั้นภาพที่เราเห็นกองทัพของสหรัฐอเมริกานะครับส่งกำลังภาคพื้นนี้เข้าไปทั้งในอิรักแล้วก็อัฟกานิสถานก็คือถ้ากำลังภาคพื้นเนี่ยพบศัตรูหรือว่าถูกซุ่มโจมตีนะครับก็จะมีการแจ้งพิกัดไปยังหน่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น เอ เท็น หรือว่าเฮลิคอปเตอร์อาปาชีเพื่อมาเก็บกวาดศัตรูให้ก่อนที่จะเดินหน้านี้ต่อไปมันเป็นยุทธวิธีในฝันของเหล่าทหารราบแน่นอนว่ารัสเซียก็ฝันแบบนั้นนี่เช่นกัน เอ เท็น หาไม่มีอาปาชีหาไม่เจออยู่แล้วสลับรัสเซียเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียก็มีเยอะแต่ว่ากับยูเครนเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียก็ร่วงไปเยอะจนไม่กล้าบินขึ้นไป Close Air Support นี้เท่าไหร่เฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียก็ได้แค่ยิงจรวด no guide โด่งใส่จากระยะไกล นอกจากนั้นก็เอาไว้ขนข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องเสบียง เพราะฉะนั้นความหวังของรัสเซียในการ Close Air Support มันก็คือ su ยี่สิบห้า นะครับ ฉายารถถังบินได้ มันมีหน้าที่เหมือนกับ เอ สิบ หมูป่าของสหรัฐอเมริกา ล่ารถถัง ยิงบังเกอร์ เสนอตัวสนับสนุนทหารราบ ความต่างระหว่าง su ยี่สิบห้า กับ เอ สิบ ก็คือเครื่องยนต์ su ยี่สิบห้า เป็น turbojet ส่วน เอ สิบ นี่เป็น turbofan แน่นอนว่า เอ สิบ บินช้ากว่า แต่ว่าความช้ามีประโยชน์ในการ ซี เอ เอส นี่มากกว่า เพราะมันไม่เร็วเกินไป มีเวลาเล็ง เวลายิงมากกว่านะครับ ส่วน su ยี่สิบห้า ก็หวังใช้ความเร็วให้เกิดประโยชน์ รัสเซียก็หวังตรงนี้ในการสู้กับขีปนาวุธประทับบ่าของยูเครน เพราะ su ยี่สิบห้า บินต่ำอยู่แล้วโดยธรรมชาติ su ยี่สิบห้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็คือ subsonic ต่ำกว่าเสียง แน่นอนว่ามันช้ากว่าสติงเกอร์โดยธรรมชาติที่อยู่แล้ว นอกจากพลุแฟร์ที่เอาไว้หลอกขีปนาวุธแล้ว ฝีมือนักบินก็สำคัญมากกับภารกิจแบบนี้ เพราะความเสี่ยงมากกว่าเครื่องบินรบเยอะ รัสเซียจำเป็นต้องใช้แม้ว่ามันจะเก่ามากแล้วก็ตาม คราวนี้รัสเซียใช้ระดับนายพลมาขับ su ยี่สิบห้า แน่นอนว่าประสบการณ์สูงมาก ความน่าสนใจคือนายพลคนนี้เกษียณอายุไปแล้ว แล้วก็เกษียณอายุนี่ไปนานแล้ว รัสเซียยังดึงกลับมาขับ su ยี่สิบห้า รัสเซียขาดแคลนนักบินหรือเปล่า ถ้ามองอีกมุมแล้วนะครับ su ยี่สิบห้า มีน้อยมากแล้วเก่าแล้ว นักบิน su ยี่สิบห้า ก็มีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นคนที่จะชำนาญจริงๆกับ su ยี่สิบห้า เนี่ยต้องเคยขับมันมาเป็นเวลานานก็ต้องเอานักบินรุ่นปู่นี่แหละครับมาขับ แน่นอนว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆต้องใช้แบบดั้งเดิมยุคโซเวียตเท่านั้น เพราะว่าอายุปูนี้แล้ว สุดท้าย su ยี่สิบห้า ของนายพลถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธสติงเกอร์ นายพลนี่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้านะครับ เราเห็นความพยายามของรัสเซียขนาดนี้ในการใช้กำลังทางอากาศ เราก็พอจะทราบความเจ็บปวดของรัสเซียได้ดี เมื่อใช้กำลังทางอากาศที่เป็นจุดแข็งของตัวเองนี่ไม่ได้ เรื่องนี้ปัญหามีจริง และก็คงวุ่นวายไม่น้อยภายในของรัสเซีย นอกจากเครื่องบินไม่พร้อมเหมือนที่คิดไว้ แต่ว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานเยอะขนาดนี้นี่แหละครับ กองทัพอากาศคงโดนโวย โดนวากไปไม่น้อย จะเห็นได้จากงานวันที่ เก้า พฤษภาคม หรือว่าวัน Victory Day ยกเลิกการสวนสนามทางอากาศไปแบบดื้อๆ อันนี้แอดมินแอบคิดว่าปูตินเนี่ยไม่ไว้ใจกองทัพอากาศหรือเปล่า กลัวเครื่องบินสักลำนี่ขัดข้องตกใส่หัวปูติน มันป้องกันยากยกเลิกไปเลยปลอดภัยกว่า และการที่ปูตินมาดูแลการรบเอง และกองทัพอากาศเนี่ยไม่มีส่วนมากนักในสงครามยูเครน มันบ่งบอกว่าคนข้างกายของปูตินที่ไว้ใจได้เนี่ยเหลือไม่มากแล้วในรัสเซีย อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ